คือวันนี้ในภาพรวมเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการประชุมนัดแรกของครม.เศรษฐกิจนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของในเรื่องของการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องหนี้สิน เรื่องการเสริมสภาพคล่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราก็เกี่ยวข้องหลายส่วนนะครับในส่วนแรกเนี่ย ในเรื่องของ SME เนี่ยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กระทรวงอุตสาหกรรมโดย SME Bank นะครับแล้วก็กองทุนประชารัฐเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องนะครับให้กับ ในส่วนของ SME นะครับนอกจากนั้นแล้วในเรื่องของ การสกัดกั้นสินค้าสวมสิทธิ์เนี่ย วันนี้ทะลักเข้ามาเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีแพลตฟอร์มนะครับในการที่จะไปตรวจสอบย้อนหลังนะครับว่าสินค้าเหล่านี้ มัน เป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนะครับไม่ใช่ว่าสวมสิทธิ์เข้ามาเพราะว่าถ้าสวมสิทธิ์มันจะมีผลกระทบต่อในเรื่องของภาษีต่างๆนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของ สินค้าที่มันทะลักเข้ามาเนี่ยตรงนี้ต้องมีมาตรการในการคุมเข้มเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องสุดท้ายที่จะต้องดูก็คือว่าในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ย ในช่วง 4 เดือนมันเป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการดูแลในเรื่อง PM 2.5 เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องของ เรื่องของอ้อยนะครับตรงนี้เนี่ยทางท่านปลัดกระทรวงและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีมาตรการในการคุมเข้มนะครับ อีกเรื่องก็จะเป็นในเรื่องของ ชุดเต็มเหนียวนะครับที่ผมเนี่ยได้แต่งตั้งไปเมื่อวานเนี่ยก็จะมีมาตรการในการคุมเข้มบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับในเรื่องของโรงงานเถื่อนนะครับในเรื่องของ โรงงานที่ทิ้งของเสียสร้างมลพิษต่างๆตรงนี้เราจะคืนสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับ ผู้ประกอบการที่ดีนะครับตรงนี้ก็จะคุมเข้มนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีช่วย ก็ได้ลงพื้นที่นะครับไปตรวจในเรื่องของมอก.นะครับสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานเหล่านี้ตรงนี้เราก็ต้องดำเนินการอย่าง เข้มงวดนะครับครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ